อีกสัก สามสี่วันก็ห่อได้แล้วอันนี้ยังเล็กไปหน่อย สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็เช่นเคยยังอยู่ในป่าฝรั่งยังไม่ได้ออกไปไหนจากป่าฝรั่งเลย ก็ มีคำถามจาก พี่ๆใน YouTube เนาะ สำหรับคำถามของพี่สมพร ใช่ไหม ถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยครับก็ มีคำถามมาว่า สวัสดีค่ะจากไต้หวันค่ะอยากดูวิธีห่อฝรั่ง ลูกโตขนาดไหนถึงจะห่อได้อันนี้นะครับ พี่เขาคอมเมนต์มามาในช่องเรา ก็ เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีเลือกลูกที่จะห่อเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์คำถามทุกคำถามแล้วก็ขอแนะนำติชม ที่ส่งมาในช่องเราแล้วก็ในเพจด้วยก็ รู้สึกดีใจมากเลยที่มีคน ติดตามในในใน YouTube อะเนาะผมก็ตั้งใจทำแล้วก็ อยากส่งต่อความรู้ให้คนที่เริ่มทำเกษตรมือใหม่แบบผมนะเนาะ ได้ จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกันอันนี้ผมก็ลองมาระยะหนึ่งแล้วก็เลยพยายามจะตอบคำถามทุกคน ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่างหนึ่งเลยแล้วก็จริงๆก็ ทุกวิดีโอที่ทำลงไปเนี่ย ก็ได้มาจากคำถามของพี่ๆที่ถามกันเข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมมีคอนเทนต์ได้ทำได้เผยแพร่ลงในช่องตลอดก็ขอบคุณจริงๆครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามพี่สมพรเนาะจากไต้หวันเลยโอ้ขอบคุณพี่มากๆว่า เดี๋ยวพามาดูว่าดูวิธีเลือกผลฝรั่งที่เราจะเราจะห่อเนี่ยคือไซส์ไหนขนาดไหนลักษณะแบบไหนที่สามารถห่อได้เดี๋ยวเรามาตามดูกันครับผม ครับผมก็สำหรับ คำถามวิธีเลือกผลฝรั่งที่พร้อมห่อแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยว ลองมาดูกัน ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในหน้าฝนนะเนาะที่สวนก็ยังเฉอะแฉะ เต็มไปหมดเลย ก็เลย ก็ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิป ฝรั่งเนี่ยครับแต่หลังหมดฝน น้ำแห้งเข้าที่แล้วเนี่ยผมจะเริ่มทยอยทำคลิป รถไถพรวนดินเพราะว่ามีพี่ๆถามมาเยอะเหมือนกันเรื่องรถไถน้อยพรวนดินนะเนาะว่าที่สวนใช้อยู่เป็นยังไงวิธีใช้บำรุงรักษาอะไรยังไง โอเคเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีเลือกผลฝรั่งก่อนละกัน ก็ไซส์ที่ที่เราสามารถห่อได้แล้ว เออ มันก็จะประมาณหัวแม่มือขึ้นไปครับสักเหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ยอย่างนี้ก็ห่อได้แล้วเนาะ มืดไปไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า แบบนี้ก็พร้อมห่อแล้วครับแต่วิธีเลือกผลที่ วิธีเลือกผลจริงๆก็ให้เลือกผลที่สมบูรณ์ที่สุดอย่างฝรั่งกิมจูเนี่ยเขาจะติดสามลูกอย่างเงี้ย ติดเป็นช่อสามลูกเงี้ยเราจะไว้ผลเดียวไม่ควรไว้เยอะเกินนะครับอย่างเงี้ยเด็ดทิ้งเลย เนี่ยครับไม่ต้องเสียดายครับไว้เยอะลูกมันไม่สมบูรณ์ก็ไซส์สักประมาณหัวแม่มือ แต่หัวแม่มือผมอาจจะใหญ่ไปหน่อย นะเนาะ ก็สักประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ยเริ่มห่อได้แล้วคือถ้าถ้าห่อหลังจากนี้ไปแล้วอ่ะบางทีเขาโดนแมลงทำลายไปแล้ว ลูกมันก็จะไม่สวยเลยแล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่เป็นเป็นข้อสังเกตก็คือเอ่อ ควรห่อฝรั่งที่ ควรห่อผลฝรั่งที่ ผลไม่ชี้ขึ้นฟ้านะครับ ยังไงดีเนี่ยอ่าควรห่อแบบนี้ ผลที่ชี้ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย ไม่ควรห่อเพราะว่า อ่ามันมีเหตุผลตรงที่ว่าอ่า ผลที่ห่อผลที่ชี้ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย เวลาห่อไปแล้วอ่ะน้ำมันจะขังบนยอดนี้ บนก้นเขาตรงเนี้ย มันทำให้เกิดเชื้อราโรคแมลงได้นะแถวเนี้ยเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ ลักษณะผลลักษณะผล แล้วก็ลักษณะผลเนาะที่ นะผมพาดู ลักษณะผลที่พร้อมห่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อต้องเป็นผลที่กลมสวย ก็คือฝรั่งเนี่ย ตั้งแต่เขาติดผลมาสมมุติว่าอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันเล็กไปหน่อย แบบ อ่า เนี่ย ถ้าถ้าทรงแบบเนี้ยนะพอใหญ่เขาก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะพี่มันจะไม่เขาเรียกว่าไง มันจะไม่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 เปลี่ยนรูปทรงตั้งแต่เล็กสมมติว่าฝรั่งเขาเป็นรอยเป็นนิดนึงแล้วเงี้ย มันก็จะเป็นรอยตำหนิไปจนจนเขาแก่พร้อมเก็บอ่ะมันก็จะเป็นตำหนิตลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลฝรั่งที่ผมชอบห่อเนี่ยเนี่ยผมชอบห่อลูกแบบเนี้ย ลูกที่มันตะปุ่มตะป่ำ คล้ายๆฟักทองแบบเนี้ยผมว่ามันรสชาติดีอ่ะ คือไม่ต้องกลมกิ๊บมากอ่ะแต่ถ้าเป็นของสวนที่เขาส่งตลาดเนาะตลาดใหญ่พวกตลาดไทยส่งนอกอะไรพวกเนี้ยเขาจะคัด เขาจะคัดลูกที่กลม สวยผิวเรียบ อ่าแบบนี้เนี่ย เนี่ย แบบนี้ก็จริงๆก็ใหญ่ไปแล้วครับ อ๋อจริงๆน่าจะต้องห่อก่อนเนี่ยสักประมาณสองสามวันอันนี้มันก็เริ่มใหญ่ไปแล้วแต่ถามว่าห่อได้ไหมห่อได้เราปลูกอินทรีย์คือฝรั่งอินทรีย์มันจะ รูปทรงมันจะไม่ได้กลมสวยเหมือนออกจากเบ้าเดียวพิมพ์เดียวกันเหมือนเหมือนฝรั่งตลาดเนาะฝรั่งที่เป็นทำเคมีอันนั้น อันนั้นใช้เขาใช้เคมี control อะลูกเขาเลยสวยอ่าอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นรอยแผลเป็นรอยตำหนิที่ลูกอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรเอาไว้แต่ถามว่าเอาไว้ได้ไหมส่วนผมเอาไว้นะอย่างเงี้ยก็คือ พอผลเขาแก่พร้อมสุกมันก็จะมีรอยอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอ่ะ อืม ก็ผิวก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้มีรอยแมลงแมลงอะไรเจาะ เนี่ยครับสักประมาณหัวแม่มือ สักเหรียญสิบอ่ะกำลังดี แล้วก็กิ่งหนึ่งช่อหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ หนึ่งกิ่งอย่างเงี้ยไว้ลูกเดียวก็พอครับอย่าไปไว้เยอะไว้เยอะเกินเนี่ยเอ่อ หักได้นะกิ่งอ่ะ เพราะว่าเนี่ยเวลาเขาออกผลเนาะเดี๋ยวผมไปดูที่ห่อแล้วด้วย ผมพาไปดู ลูกที่ห่อ เนี่ยอย่างเงี้ย คือจริงๆผมมาทำคลิปบอกเนี่ยให้ให้เลือกผลดีๆแต่แม่ผมก็ห่อแหลกเหมือนกัน เสียดายก็จะไว้เยอะหน่อยอย่างเงี้ย กิ่งหนึ่งก็ไว้สองลูกเลย ถามว่าไว้ได้ไหมมันก็ไว้ได้ครับแต่ คือถ้าต้นเขาเลี้ยงไม่ไหวอย่างเงี้ยมันลูกมันก็จะไม่สวยมันก็จะไม่ใหญ่ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยถ้า ทรงผลตั้งแต่เล็กๆเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้พอใหญ่ขึ้นมาก่อน จนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังเป็นเป็นลูกประมาณนี้อยู่ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ลูกที่ ห่อแล้วเนาะคือเนี่ยเขาห้อยลงพื้นอย่างเงี้ยคือเราไม่ควรห่อลูกที่มันตั้งชี้ฟ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำมันจะไปขังตรงส่วนก้นตรงเนี้ย ส่วนก้นลูกเนี่ยมันทำให้เป็นเชื้อราได้ อันนี้ก็ แม่ผมก็ไว้สักสองลูกเลยเนาะ เอ่อจริงๆก็ถ้าไว้ผลลูกเดียวเนาะถ้าไว้ลูกเดียวเนี่ยผลมันก็จะใหญ่กว่านี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีเลือก ผลฝรั่งเนี่ยอ่าแบบเนี้ยถ้าแบบนี้นะลูกคู่แบบนี้นะเราไม่ไว้นะเราไว้ลูกเดียวเราก็ดูดูลูกที่มันสมบูรณ์สุดลูกสมบูรณ์สุดไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกที่ใหญ่สุดนะครับอย่างเงี้ย เหมือนจะโดนเพี้ยไฟเนาะ มันจะเป็นเชื้อราเงี้ยลูกใหญ่เราเด็ดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับก็เอาลูกที่คิดว่าสวยที่สุดไว้ลูกเดียวพอ พอฝรั่งกิมจูออกลูกดกอยู่แล้วครับเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายผมเด็ดทิ้งเยอะครับถ้าผมห่อเองนะมันจะไม่เยอะขนาดนี้แม่ผมเสียดาย บางทีช่อหนึ่งห้าลูกครับ แม่ก็ห่อหมดจริงๆ แต่ก็ ที่สวนเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบฝรั่งลูกไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่แม่ผมบอกว่าห่อไปเถอะลูกค้าส่วนเราไม่ได้ชอบฝรั่งลูกใหญ่ๆมาก เนี่ยอย่างนี้ก็ไว้สองแต่ต้นก็สมบูรณ์นะเนาะเขาก็ สามารถไว้ไว้คู่อย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึง เนี่ยสำหรับกิ่งเนี้ยแม่ผมก็ซัดไปซะสองเลย เราเสียดายอ่ะ อันนี้แต่อันนี้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะแต่ก็ฝรั่งอินทรีย์ครับมันมีตำหนิมีริ้วรอยบ้างก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการจำหน่ายเพราะว่า เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ใช้เคมีไล่แมลงไม่ได้ ใช้เคมีกำจัดศัตรูพืชอ่ะมันก็มีรอยตามธรรมชาติของมันเป็นธรรมดาแต่ถ้าเรายิ่งห่อได้ไวเท่าไหร่ก็ทำให้ผลฝรั่งเราสวย มากขึ้นห่อได้ไวไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าออกมาปุ๊บอย่างนี้แล้วห่อเลยนะครับถ้าลูกแบบแบบนี้แล้วห่อเลยก็ อาจจะลูกร่วงได้ พอเล็กเกินไปเนี่ยต้องอ่าประมาณขนาดเนี้ยกำลังดีแล้วก็ ไม่ไม่ชี้ขึ้นฟ้า ถ้าชี้ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยมันจะน้ำมันจะขังตรงนี้ ผมพยายามย้ำ อันนี้ให้มันตกดิน ก็กิ่งเดียวๆก็ไว้กิ่งหนึ่งลูกหนึ่งก็พอแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยสังเกตดูฝรั่งกิมจู ดกมากๆทุกกิ่งก็ออก ออกลูกทุกกิ่งครับ ต้นหนึ่งก็ หลายสิบกิ่งอยู่ ก็อย่างเงี้ยแขนงเดียวก็กี่กิ่งแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โห หกกิ่งก็หกลูกนี่ถ้าไว้หมดก็ แทบจะหักเหมือนกันดู นี่ก็ไว้ไปสองแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่รุ่นไป พอนี้ตัดได้ เดี๋ยวพออันนี้เริ่มห่ออันนี้ก็ใกล้จะตัดได้แล้ว แล้วก็มาห่ออันนี้ต่อ แล้วก็ตัดอันนี้ได้เสร็จมันก็จะวนๆไปอย่างเงี้ยครับทำให้เรามีฝรั่งขายทั้งปี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีเลือกฝรั่งเนาะเลือกผลฝรั่งในการห่อ ก็หนึ่งก็คือ เอ่อ ผลขนาดประมาณ สักเหรียญสิบบาท กำลังดี แล้วก็ ความสวยของผิวเนี่ย ก็คือไม่ไม่ไม่มีริ้วรอยมาก่อน ไม่โดนแมลงเจาะมา ไม่บิดเบี้ยวเกินไป อ่าฮะ แล้วก็ ถ้าผลใหญ่ไปอย่างเงี้ยจริงๆอย่างนี้ก็ใหญ่ไปแล้ว ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยว ขนาดนี้เนาะ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นส่วนที่แมลงเยอะๆอย่างเงี้ย ตัวแมลงวันทองเขาจะต่อยไปแล้ว มันทำให้ เขาไปฝัง ตัวอ่อนเขาว่าหนอนลงไปในผล มันทำให้เวลาเราเก็บไปแล้วฝรั่งเรามีหนอนอยู่ ในลูกอะเนาะ แต่ที่สวนผมเนี่ยไม่ค่อยมีแมลงแต่นี้แม่เขาก็ยังห่อได้อยู่นะครับ ก็หนึ่งก็คือ อ ขนาดเท่าเหรียญสิบ สองลักษณะผลกลมสวยได้สมมาตร สามไม่ควรไว้เยอะเกินไป อย่างอันเนี้ยก็ไว้สักลูกเดียวก็พอแล้วก็สี่ควรห่อผลที่ ก้นเขาลงดินไม่ชี้ขึ้นฟ้าอย่างนี้ ถ้าชี้ขึ้นฟ้าอย่างนี้เนาะ น้ำมันจะขังบริเวณ ท้ายลูกตรงก้นลูกเนี้ยทำให้เกิดเชื้อรา ก็ประมาณนี้ครับวิธีเลือกผลฝรั่ง ในการห่ออันนี้ก็อีกสัก สามสี่วันก็ห่อได้แล้วอันนี้ยังเล็กไปหน่อย นี่ครับแล้วก็ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องอย่าไว้เยอะนี่ก็ให้ดูจากความสมบูรณ์ของต้นเนาะถ้าต้นเขาต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงใบสวยดีคิดว่าเขาเลี้ยงลูกได้ก็ไว้ได้ ก็ลองดูครับ จริงๆก็ ก็ประมาณนี้ครับเลือกผลฝรั่งอะเนาะ แล้วก็อย่าไปเสียดาย ฝรั่งกิมจู ออกลูกดกอยู่แล้วครับไว้เยอะเกินมันทำให้ผลไม่ใหญ่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำถามเรื่องวิธีเลือกผลฝรั่งในการห่อของพี่สมพรเนาะที่ถามเข้ามาจาก ที่ถามเข้ามาจากไต้หวันนะขอบคุณสำหรับคำถามนี้มากเลยก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำคลิป เรื่องวิธีเลือกห่อเลือกผลที่พร้อมห่อของฝรั่งกิมจู ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามทุกคอมเมนต์ในการติชมก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือในเพจไร่คำกวี ใน Facebook นะเนาะผมมีแฟนเพจอยู่ก็พูดคุยกันได้ตลอดแล้วก็ผมก็ทิ้งเบอร์ส่วนตัวไว้สามารถ add ไลน์มาคุยโทรมาสอบถามได้เลยครับพี่ วันธรรมดานี่ก็ ผมยังทำงานประจำอยู่เนาะถ้ามีเวลาผมก็จะรับแต่ถ้าไม่มีเวลาเดี๋ยว ผมเห็นเบอร์โทร โทรกลับ ผมเห็นเบอร์ missed call ขึ้นมาเดี๋ยวผมโทรกลับแล้วก็หรือไม่ก็ add ไลน์แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ในไว้ไว้ในไลน์ส่วนตัวก็ได้ผมก็พยายามจะตอบคำถามให้กับพี่ๆทุกคนนะเนาะ สำหรับมือใหม่ในการเริ่มทำเกษตรผมเองก็ นะครับ จาก พนักงานประจำ อยากมีชีวิตแบบ เกษตรพอเพียง ก็ปลูกไปเรื่อยครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม